กล้อง
สวัสดีอาร์ม
อัดเสียงไมค์
<coughs> ก็สวัสดีอาร์มก็ตอนนี้เขาก็พยายามดาวน์โหลดให้หลายวิธีแล้วนะ แต่ว่ามันก็ยัง จะอัปโหลดให้ว่า convert อะ convert เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้แนะนำให้ใช้อีกวิธีนึงแล้วกันนะ ก่อนอื่นเลยเราเองต้องมีโปรแกรมที่ชื่อว่า Firefox ก่อน นะ Firefox เนี่ยมันจะมีคำสั่งคำสั่งหนึ่งเอาเดี๋ยวลองเปิด Firefox ขึ้นมาดู มันจะมีคำสั่งคำสั่งหนึ่งที่ช่วยในการดาวน์โหลดนะ แต่ว่าเราต้องไปติดตั้งโปรแกรมมันลงไปก่อนนะ ก็คือเปิด Firefox ขึ้นมาเนี่ยเราไปที่คำสั่ง Tool ก่อน แล้วเลือกตรงคำว่า Add on ตรงนี้คำว่า get add on เนี่ยเราต้องพิมพ์คำว่า download helper ก็คือพูดง่ายๆว่า search หา ตัว install ที่ชื่อว่า download helper ก่อนนะ ถ้าเจอแล้วเนี่ยมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ตัวเอง จะขึ้นหน้าตาว่า download helper video download helper แล้วก็คลิกตรงคำว่า add to Firefox อืม งงไหม นี่พิมพ์ตรงนี้คำว่า search เนี่ย โอเค พอพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว search เจอเสร็จแล้วใช่ไหม คลิกมาที่คำสั่ง นี้นะคะมันจะมีคำว่า install อืมพอ install เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย โปรแกรมเนี่ยจะ request ให้เราเนี่ย ปิดโปรแกรมไปก่อน ก็คือ restart Firefox นะ พอ restart Firefox เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือเปิดโปรแกรมขึ้นมาปุ๊บมันก็จะมีคำสั่งคำสั่งนึงช่วยเรา แต่ก่อนอื่นเราต้องไปที่เว็บที่เราต้องการที่จะเข้าก่อนนะ อันนี้เขา copy ไปแล้วเออโอเค แล้วก็เข้าไปที่เว็บนี้เลย นะ พอเราเข้าไปที่เว็บนี้ปุ๊บนะ อ่าไอคำสั่งคำสั่งนี้ก็จะทำงานทันที สังเกตตรงนี้เลย นะ พอคำสั่งนี้ทำงานแล้วก็มีหน้าที่แค่คลิกไปที่ไอ้ลูกศรสามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ย นะ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดว่าเราต้องการดาวน์โหลดอะไรแค่นั้นเอง อันจะรู้ได้ไงว่าอันไหนใช่ไหมก็คือตัวนี้กับตัวเนี้ยมันจะเป็นโค้ดเดียวกัน สังเกต หนึ่ง สอง สอง เก้า ห้า เจ็ด สี่ สาม สอง เนี่ย กับตรงเนี้ยมันอันเดียวกันเลย แล้วเราก็ กดคลิกอย่างเดียวคือคลิกทีเดียวนะ มันก็จะถามเราว่าเราจะเอาไปเซฟไว้ที่ไหนอะไรยังไง ตึงเวลาโชว์ทุกอย่างโชว์หมด นะคะ แล้วก็ กดดาวน์โหลดแค่นั้นเอง นะ โอเคไหม อืมพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องทำอะไรมาก เราก็
เอาไฟล์ไปเล่นเลย
เอาไฟล์ไปเล่นได้เลยนะ ถ้า วี แอล ซี ไม่มีก็ดาวน์โหลดได้เพราะมันเป็นฟรีดาวน์โหลด โอเคนะ แค่นี้ก่อนละกัน บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ก็ มาหาวิธีออกก่อนแสดงว่าสั่งเล่นเลยใช่ไหมเมื่อกี้นี้
ไม่ได้สั่งเลิกเลย
โยน
สั่งปกติแล้วมันก็
เอาไฟล์โยนเข้า วี แอล ซี ป่ะ
ไม่ได้โยนเข้าเลย คือมันแค่แค่ถามว่า จะทำอะไรกับมัน